เรียบร้อย ก็มาดิ นะ เปิดคลิปแบบเฟี้ยวๆเลยนะ สวัสดีทุกคนด้วยครับอยู่กับผมในเกมนะ Ragnarok Online Server Prontera ครับ เซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกครับ รองรับทุกระบบเลยทั้ง PC Android และ iOS นะ สามารถดาวน์โหลดลิงก์เนี่ยใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยครับ วันนี้ก็ตามปกคลิปเลยเนาะก็ไม่ค่อยได้มาเล่นเลยนะ เพราะว่าห่างหายไปนานเลยตั้งหน้าตั้งตาฟาร์มอย่างเดียวเลยนะ วันนี้ขอสักหน่อยนะมูนักบอลกันนะครับผมนะ มีทุนมา 20M เนาะจากไม้เมื่อกี้นี้นะตอนต้นคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่า ผมใส่ไปแล้วเนี่ย2ไม้แล้วก็ได้มาแล้วนะ2ไม้โอเคเดี๋ยวมาดูสถิติกัน ก็ ล่าสุดของมันจะเป็นมูนักบอลกันแล้วก็มูนัก3เนาะแล้วก็บอลกันที่ผมได้เมื่อกี้1คือโอกาสที่จะเป็นบอลกันเบิ้ลเนี่ยสูงนะ ผมคิดว่าไม่แน่นะ <laughs> ผมก็ว่าไม่แน่อาจจะเป็นมูนักก็ได้นะแต่ผมว่าเสี่ยงนะถ้าจะใส่มูนักเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาต ดูฝั่งนู้นไหมฝั่งนู้นมีเล่นกันไหม โอ้โหฝั่งนี้ก็อย่างละ77เลยว่ะ ฝั่งนี้ออกบอลกันค่อนข้างเยอะนะ เอาจริงๆถ้าตามสถิติมันก็น่าจะใส่บอลกันเนอะเพราะบอลกันมันชอบเบิ้ลนะแบบขั้นมูนัก ไม้เดียวอะไรอย่างเงี้ย อ่ะไป บอลกันเบิ้ลไป3ไม้ ไม่นับเป็นไม้นะนับเป็นเงินละกัน ก็เล่นมั่วๆนี่แหละ เล่นไปมั่วๆดูว่าจะออกหรือเปล่า โอเคอันนี้ผมขอเป็นบอลกันเบิ้ลละกัน แต่ก็ต้องรอเวลานะรอเวลาคนมาใส่ผมใส่บอลกันไป2ไม้ละ น่าจะได้ดูฝั่งนี้ก่อนปะ ดูจากทรงแล้วน่าจะได้ดู ฝั่ง500,000ก่อน เล่นให้หมด เอาเห็ดด้วยปะล่ะเอาเห็ดด้วยป่ะ เดี๋ยวเราฝั่งนี้ตีกันก่อน เดี๋ยวไปจัดเห็ดแน่10ไม้ ฝั่งนี้เล่นบอลกันนะ ไปเอากำไรสักแบบสัก 10M นี่ก็หนีละกำไรสัก 10M ก็หนีละ โอ้ยบอลกันเปิดก่อนนะแต่ไม่แรงนะโซของเขาเนี่ยไม่แรง โมนักเนี่ยโซแรงมากและโซที่หลังด้วยส่วนใหญ่คนที่โซที่หลัง damage มันจะล้นเพราะว่า ได้ตีธรรมดามาหลายทีกว่า อันนี้ก็ไม่เป็นไร3ไม้ไม้ละเท่าไหร่ไม้ละไม่เยอะ ดูก่อนเห็ดม่วง เรามาลุยเห็ดม่วงกัน ไม่รู้ได้กี่ไม้น่าจะมีคนช่วยใส่ด้วย ไอเห็ดม่วงเนี่ยไม้ละ300,000เนาะก็จะถูกลงมาหน่อยสำหรับใครที่ทุนน้อยๆนะอยากเล่นก็ใส่เห็ดม่วงมีทุนกลางๆหน่อย500,000ก็ใส่ฝั่งซ้าย ทุนหนาๆก็หน่อยไม้ละ 2M ก็ทางขวานะเดี๋ยวทางขวาเนี่ยต้องรอก่อน ไอเห็ดม่วงเนี่ยคือมันเดาอะไรไม่ได้เลยนะไม่รู้มันจะหยุดตรงไหนน่ากลัวนะเอาจริงผมไม่ค่อยชอบเล่นเห็ดเท่าไหร่ คือแบบมันจะไปหยุดตรงไหนมันแบบ มันวัดดวงกันเลยอ่ะ อุ้ยได้ว่ะ คือมันหยุดไวด้วยนะเพราะผมได้หลายไม้อยู่นะ1 2 3 4 5 6 7 8ไม้นะ อุ้ยหลาย M อยู่8ไม้ก็หลาย M อยู่ โอเคหมูนักเบิ้ลนี่ยังไม่เบิ้ลเลยนะเดี๋ยวผม จัดหมูนักฝั่งนี้ละ ฝั่งบอล 2M ไม่มีใครเล่นเลยว่ะหรือผมต้องไปปิด หมูนักวะ นะหรือว่ากลับใจไปเปลี่ยนหมูนักไปปิดหมูนักดี เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วมีคนใส่มาแล้ว หมูนักนี่ต้องรอก่อน ได้กำไรนิดๆหน่อยผมหนีแล้วเอาจริงนะ ได้กำไรนิดหน่อยผมหนีแล้ว โอเคฝั่งนี้ยังไม่มีใครใส่เพิ่มนะใกล้แล้วใกล้มีแล้วน่าจะได้ดู เอ้ยน่าจะได้ดูติดต่อกันเลยฝั่งนู้นเริ่มแล้วปะ ขาดไม้หนึ่ง เดี๋ยวได้ดูฝั่งนี้ก่อนละเอาละ ฝั่งนี้ใส่บอลกันนะ2ไม้ โดนเปิดก่อนแต่ถ้าสวนน่ะ 2,400 ไม่สวนว่ะถ้าสวนเนี่ยสู้ได้นะ แต่มันไม่สวนถ้าไม่สวนนี่ ผมคิดแล้วว่ามันมีโอกาสที่จะ เนาะไม่น่าเล่นบอลกันเลยว่ะ มีคนใส่มูนักว่ะผมใส่บอลกัน5ไม้เลยดีไหม ได้4ไม้นะอีกไม้หนึ่งไม่รู้ใครใส่ผมใส่ไปเลย4ไม้ โอ้ย <laughs> มันใส่หน้าผมเลยวะโอ้มันกินต่อหน้าต่อตาเลยวะ มันสลับอะมันไม่มีเบิ้ลเลยนะ มูนักบอลกันมันสลับอะผมใส่มูนักเลย ถ้ามันยังสลับกันอยู่ใส่เลย โอเคไม่รู้ได้กี่ไม้มั่วไป อุ้ย ผมเล่นอะไรไปอ่ะ อุ้ยผมเล่นบอลกันอีกเหรอ โอ้โหเรียบร้อย บอลกัน4ไม้ การพนันผมนี่แบบ ดวงผมแม่งแย่จัดเลยวะ ดวงผมไม่มาแล้วมีอื่นให้เล่นไหม แวบไปเล่นอย่างอื่นดีกว่าไหม เนี่ยแจ็คพอตซินี challenge นะ อาจจะมา ไม่ไลฟ์เหรอ <laughs> มีคนถามไม่ไลฟ์เหรอ โอ้ย มันกินผมไปกี่ไม้แล้วเนี่ยขอดูสถิตินิดนึง ประวัติผู้เล่น โอ้6ไม้กว่า ว้ายมันกินผมไปหลายไม้แล้วนะเนี่ย6ไม้ติดกันแล้วเนี่ยคลิปลงบ่อนใช่ไหม <laughs> โอ้ไม่มีใครใส่เลย โอเคเดี๋ยวรอคนใส่แล้วกัน อ่ะว่าจะไม่แล้วนะผมว่าจะไม่เล่น ไอ้นี่แล้วนะไฮโลแล้วนะ คือมันทุนมันไปต่อไม่ได้ไง ฝั่งนู้นเขาก็แบบไม่ค่อยนี่แล้วอ่ะ เฮ้ยแต่ได้นี่อยู่นะ เหมือนจะมีคนมาใส่ มูนักแล้ว นายได้จบคลิปแล้วจบคลิปแบบหมดตูดอ่ะ รับเดียวหน่อยไป โอ้ยผมลุ้นไม่ถูกแล้วเนี่ยตัวผมอยู่ในไฮโลนะเนี่ย มูนักบอลการผมเริ่มแล้วผมเล่นอะไรไปวะเอ้าผมลืมว่ะ มูนักเนอะผมใส่มูนักเปิดก่อนได้เปรียบปะ อุ้ย2,600อ้าวผมได้ดิ2,600แรงกว่า 2,600แรงกว่าน้อง โอ้โห ผมได้ฝั่งนี้แต่ว่าไฮโลผมโดนว่ะ <laughs> ไฮโลผมโดนว่ะเล่น1 2 3ออก4 5 6ว่ะโอ้เฟี้ยวฟ้าวเลยอะไรครับเนี่ย มาเลยไหนๆมันชอบออกสูงผมขอลองเล่นสูงบ้างดิ สูง 4M อ่ะ4 สูง 5 สูง 1M มา ไปจบคลิปแบบนี้แหละ ต้องเอาสุดมันต้องเอาสุดการพนันเนี่ย เอาละ ไหน ชอบออกสูงออกมาดิ ชอบออกสูงนะหรอ5มาแล้วสวย4เอา5กับ4มาแล้วขอสูงนะ โอ้โห5 4 2อุ้ยผมเล่น4สูง5สูงอ่ะ ออก5 4 3 5 4 4 5 4 5 5 4 6ผมได้หมดเลยนะมันออก11โอ้โห อัดคลิปด้วย <laughs> โอ้โหอัดคลิปด้วยเย้ ว่าจะมาโปรโมทร้านหน่อยนะว่าร้านนี้มันนะ ร้านนี้กินง่ายนี่ไม่ง่ายเลยนะไม่หมูเลยนะ <laughs> แทงต่ำออกสูงแทงสูงออก11นะ <laughs> โอเคครับผมก็หนุกหนานกันไปนะผมไม่ค่อยได้มาแบบผ่อนคลายนะไม่ค่อยได้มาแบบว่าเล่นนู่นเล่นนี่เลยนะ ส่วนใหญ่แล้วจะทำของฟาร์มนู่นฟาร์มนี่กิจกรรมอื่นๆว่าไปนะช่วงนี้ก็ หมดกิจกรรม ช่วงนี้เหลือแต่กิจกรรมลอยกระทงปะยังได้อยู่นะอีกอาทิตย์หนึ่งนะโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะฝากกดถูกใจครับกดติดตามมาด้วยละกันครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับไปละ